สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผม ตามแนวทางของยายบินเดี่ยวครับ ยายบินเดี่ยวนะครับเนาะเพิ่นสิฟันธงโค้งสุดท้ายให้กับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเด้อก่อนที่เข้าไปชมคลิปของยายบินเดี่ยวนะครับเนาะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมเนาะ มักกะจัดขัดกระพานคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยนะครับเด้อครับ FC ครับผม ยายบินเดี่ยววันนี้จะฟันธงตัวไหนเนาะครับเนาะไปฟังพร้อมๆกันครับ FC ครับผม
โอ้
ครับสวัสดีครับคุณแม่
โอ้ยสดๆร้อนๆเด้อมื้อนี้เด้อมื้อคืนเด้อ
อ้าว จังไดแม่เขาว่าสดๆร้อน
ฝันคือเก่าอีกแล้ว
ๆโอ้ฝันดิ
โอ้ยคักคือหยังฝันสองก็อยากเด้อ
เออ
เดี๋ยวจะเว้าให้ฟัง
ครับผม
เดี๋ยวกำลังทอดปลาทอดปลาก่อนเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวปลาสิใหม่เดี๋ยวปลาสิใหม่เอาทอดปลาก่อน
<laughs> ครับผม
มาว่าจังซี่เด้อ
เออว่าจังไดครับ
เริ่มแรกนะ
เออ
อันยายคนนั้นนั่นตั้งแต่ยายอายุ16 ปี ยายเคยไปเป็นอันเด็กเสิร์ฟร้านข้าวต้ม
โอ้ครับ
อันบัดนี้เคย อย่าเพิ่งลงแล้วเฮาคุยกันก่อน
โอ้แม่ฝันเห็นเพิ่น
ฝันเห็นเพิ่นเพิ่นบอกด้วย
อ๋อ
เด็กเสิร์ฟก็มีอีท่อมคนหนึ่งอีท่อมคนนั้นก็จำกับไก่กับข้าวเมื่อคืนว่าอีหนูมันชื่อหยังว่าจำชื่อบ่ได้อีท่อมคนหนึ่งแล้วก็
เออ เออ
ยายคนหนึ่งกับเจ้าของร้านคนหนึ่ง เพิ่นจ่ายเงินค่าแรงยายแล้วเพิ่นก็ย่างไปซื้อของตลาดจากร้านเพิ่นไปตลาดก็ประมาณ500 เมตรนี่แหละ
เออ
แล้วบัดนี้เพิ่นก็ว่าเอาไปแค่นี้ก่อนเพิ่งมาทำวันแรกเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ว่าซั่น
เออ
เอาเงินให้แม่น่ะ250
โอ้
อันมีแบงค์ร้อยใบหนึ่งแดงจึงคืงอยู่
อืม
แล้วบัดนี้มีอันแบงค์53ใบ
อืม
ก็250แม่แม่
อืม
เออบัดนี้ก็บ่แม่นเพิ่นมาบอกเลขละบ่เนี่ย
เออ
เนี่ยอันหนึ่งนะเนี่ยอันหนึ่ง
อืมเอาอันนี้ขยักหนึ่ง
ขยักหนึ่งขยักที่สองเด้อบัดนี้
เออ
ฝันว่ามีคนมาขายรถ
อืม
อันรถกระบะอันมันมีจักล้อเหรอรถอันสี่ประตูนี่ไหม
ก็มีสี่ล้อคือเก่าเลยแม่
สี่ล้ออันบ่
เออ
ขั้นขาวอยู่ข้างล่างขั้นสีแดงอยู่ข้างบนบัดนี้ ขั้นสีแดงเอามาขี่กันขึ้นเห็นไหม
เออ
ขี่กันขึ้นแล้วมันกำลังประกาศขายว่าราคาเท่าไหร่แม่สะดุ้งตื่นก่อน
โอ้
บัดนี้เฮามาตีบัดนี้อันนั้นได้แล้วล่ะไอ้250น่ะ
เออ
อันบัดนี้อันที่ว่ารถสองคันคันหนึ่งอันอยู่ข้างล่างสีขาวสีแดงแดงอันอยู่ข้างบนเทิร์นกันขึ้นเห็นไหม
เออ โอ้มันเทิร์นกันอยู่
เทิร์นกันอยู่ประกาศขายด้วยบัดนี้
เออ
กำลังเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้แบบคือคนมาประมูลขายรถนี่ไหม
เออ
จำได้ครับปานนั้นได้ประมาณตี 3กว่า
อืม
วันพระบ่แม่นบ่มื้อคืนนี่
บ่แล้วมื้อนี้เดี๋ยวค่อยมาวันพระ
ก็มื้อนี้ก็มื้อว่ามื้อคืนนี่ก็ตี 3มันเข้าวันพระอะตัว
โอ้ติโอ้ครับผม
เที่ยงคืนตี 1ก็เป็นวันใหม่แล้วแหม
เออ ติ
แม่นมันฝันวันพระแม่นคักยังว่า
อืม โอ้
แม่สังเกตเบิ่งวันเสาร์วันเล่าวันเสาร์ก็แม่น
เออ
บัดนี้ก็อัน รถกระบะธรรมดามันบ่อันที่แรกคันขาวอยู่ข้างล่างคันสีแดงๆนี่ไม้เอี่ยมอยู่ข้างบนคันขาวก็ไม้เอี่ยมคือกัน
อืม อืม
อันคันขาวอยู่ข้างล่างคันแดงอยู่ข้างบนเทิร์นกันขึ้นแหม
อืม
ประกาศหาว้าวว้าวอยู่ คล้ายๆก็มาประมูลนั่นนี่ก่อนมันบอกว่ามันยังบอกราคานะ
ครับ
แม่จะดึงตอนก่อน
เออ
จะดึงตื่นขึ้นมาแม่สิคิดจังซี่รถสองคันเทิร์นกันขึ้นนี่มัน444บ่
เออก็เป็นไปได้นะครับ
รถสองคันไอ้มันสี่ล้อสองอันเทิร์นกันขึ้นมันเป็น44เด้
เออ เออ
442บ่คือจังได
มันก็
แม่เอาจังนี้มันสองคันไหม
ครับผม
นี่ขยักหนึ่งเด้นี่
เออ
ขยักหนึ่งขยักนั่นน่ะจ่ายเงินเดือนอะไรย่างไปตลาดนั่น
เออ
อันนั้นนั่นจ้าจ๋าเล่นแบงค์ร้อยใบหนึ่งแดงจริงคืงอยู่
เออ
แม่53ใบ
เออ
ในความรู้สึกกันแม่ก็ว่าคือให้หน่อยแท้บ่ถึง300ในใจแม่คิดน่ะนะ
เออ
ค่าแรงขั้นต่ำมันยังบ่ถึงเลยเครื่องกูถูกแต่ในใจคิดถึงกันนะ
อืม
อันนี้เนี่ยจะๆเลยได้นับเงินเข้ากระเป๋าคักเลยแบงค์ร้อยใบหนึ่ง
เออเออ
อันนี้คักแล้วล่ะอันนี้ คือสิตายไปแล้วตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่49ปี
เออ
อันตั้งแต่อันยายอายุ16ตอนนี้ยาย60ปีแล้วบัดนี้แล้วมันตายไปแล้วบ่
อืม เออ เออสิแม่นติ
แล้วมาให้โชคตัวนั้น
<laughs> เออ
ก็เลยว่าโทรหาผู้เฒ่า
เออครับผม
เออยายสิตีจังซี่เด้ออันที่ว่ารถเทิร์นกันขึ้นมาน่ะ
ครับ
442
442อืม
มักนำกันบ่ ช่วยกันตี
เอาจักแล้วเหรอแม่ <laughs>
รถสองคันเทิร์นกันขึ้นตีว่า44แล้ว
เออ
รถก็สี่ล้อนั่นก็เป็นว่า44แล้ว
เออ
แล้วมันสองคันน่ะ442 424บ่
เออ มันก็เป็นได้แหละครับ44กับ42ก็ตัวเดียวกันแหละ
เอา442กันเขาโตดมากก็สิโดนอยู่ เอาสองหางมาใหม่เด้อความฝันแม่บินเดี่ยวว่าสิเอาลงไปบัดนี้ตั้งกล้องเลย
ครับ เออ ตั้งเรียบร้อยแล้วแม่ เว้าได้ครึ่งหนึงแล้ว
<laughs> เว้าได้ครั้งนึงละบ่
เออ
เอาว่ากันไป
เออ
ไอ้อันเขาเรียกอย่างว่าไอ้สุดท้ายบ่คือหยัง
แห่งว่านี่ อันนี้เป็น
<laughs>
โค้งสุดท้ายแล้วแม่เนาะ
เออโค้งสุดท้ายแม่บินเดี่ยวว่าสิ
ครับ เออครับผมแล้วการ
ฝันเด็ดมาแล้วว่าสิ
อันฝันที่แรกหันฝันอีหยังได้051หันแม่
051ก็ฝันว่าอันจังซี่ฝันว่าอันมันสิออกตัวนี้
อ๋อ
แม่ก็มองไปมันตัวสีดำมันดิ
โอ้อยู่นานโรงพยาบาลติ
อยู่นะบ่อยู่หน้าโรงพยาบาลมัน699ตัวนั้น
เออ อันมองไปเห็น
อันที่ว่า มองไปเห็นนั่น699งวดว่าหันก็ให้ พ่ออยู่ตัว
บ่อัน 051นี่ไหม
051อันว่ามันสิออกตัวนี้
เออ
บัดนี้ก็ย้ายว่าตัวใดก็มันสี่เมื่อก็มองไปตามมันเบ้อเจอตัวบักใหญ่เห็นชัดเจนเลย
โอ้
แล้วตัวสีดำนี่บัดนี้
เออ
แม่ฝันแม่นเนี่ย
เออ
บัดนี้กัน มันมาออกอันนั้นหวยเล่ากัน051 050มันออก040นี่บ่ล่ะ
อืม อืมเออเห็นว่า
คันว่า996มันก็ออกตรงๆบ่ล่ะ
เออย่ำโค้งสุดท้ายนี่ของแม่นี่
สองหาง
250กับ44กับ42เนาะ
บ่เอาจังซี่ลูกเอาแบบจังซี่เอาแบบอัน250
ฮะ เออ
วงกลมเลย
ก็250แล้วนี่
แล้วบัดนี้การเรียกรถสองคันมันเทิร์นกันขึ้นนั่นดิ
เออมันก็เป็น44เลยแม่
44มันมีสองคันนั่นดิ
มีสองขั้นกับ42เลยแม่
442ไปเลย
ฮะเอามันจะเอาหลายตัวแถมเรียก
สี่
เอาอันแค่44กับ42นี่ไปยัง
เอาจังสั้นบอก
เออ
เอาก็เอา44ก็42ไป
มันสองตัวมันก็ได้250เลยเด้
เออ
กระตัดสองตัวก็มีรถเทิร์นกันอยู่หันกับ44กับ42กับสี่ตัวเดียวนั่นคือกันตัว อัน
เอาจังสั้นเอา
อืม
44กับ42เอา
ครับผม
44กับ42ก็เป็นสามตัวปึ้งไอ้ที่ว่าจกเงินให้เนอะ
เออ
โอ้
250
ค่าขนาดเลยยายไปหยุมมันไว้ได้ละใบหนึ่งแล้ว
โอ้คือหยุมหน่อยไทยแม่ลอตเตอรี่
มันบ่มีมันหาบ่ได้
เนี่ย
ได้ใบเดียวคันสั่งเขาแล้วนี่เขาว่าเขาสิหาให้อยู่นี่
โอ้
หยุมมันแล้วใบหนึ่งแล้ว
เออ เออ
พอฝันละไปทันทีเลยนี่
เออขั้นฝันละฟ้าไปซื้อโลแม่
เป้าโลด
อย่าลืมจี
ย่านลืมน้ำย่านมันบ่มีก็บ่มีอีหลีไปตั้งหลาย
<laughs>
ไปตั้งหลายเจ้ามีใบเดียวโคโล
เออ
โจ๊ะพอดีเลย
เออ เห็นว่า
เอา
เลขฝันนี่ของแม่นี่ที่ตรงกันคือ5005เนาะ เพราะว่าฝันที่แรกได้051เด้
อันไหน
ฝันที่สองได้250เด้มันคือตรงกันกับ0550นี่แล้ว
เอามันตรงกันได้บัดนี้
เออ
เอาบัดนี้เอา
ครับผม เลข4224นี่ก็ตรงกันกับเลขล็อกของแม่คือ742
เออ
เออ
บ่มัน724
เออ724มันก็มี
เออ
2442กับอันเดียวอันนั่นละกลับหัวกลับไปกลับมา
เอา เอา42กับ44นี่เด้อสองตัวเด้อ
เออ42กับ44เนาะ250เนาะคลิปนี้เนาะ
จ้ะไอ้โค้งสุดท้ายเด้อบาทบ่ปล่อยแล้ว
ครับ เออบ่มีอีกแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้ะบ่มีแล้วงวดหน้าจะว่ากันใหม่
เออ สิเอากับบ่มีให้มันว่าบัดนี้
บ่มีให้แล้วคันจะให้อีกเดี๋ยวก็ว่าหลายตัวเลอะเทอะอีก
<laughs> เออ
<laughs>
เอาซ้ำนี่แหละแขนๆเนาะแม่เนาะ
จ้าพ่อเป็นคนแรกเด้นี่
ครับผม
โค้งสุดท้ายคนแรกเด้นี่
ครับเอาโค้งสุดท้ายฟันธงโค้งสุดท้ายของคุณแม่บินเดี่ยวครับพี่ครับผมคุณยายบินเดี่ยวนะครับเนาะ
อันจะลืมตัดเลนด้าน50น่ะ
ครับผมตาเล่นเอาอันนี้คลิปนี้เฉพาะความฝันล้วนๆครับบ่มีเลขสูตรเข้ามาแกม
บ่มีแกไม่บอก699เพิ่งใด
นะครับ ครับผม
เบิกเมื่อบายๆกันเฮาเอาเปลี่ยนเนาะ
เออเข้าไปในห้องโบกเมื่อบ่ายๆบ่ต้องเข้ามาบ่ต้องเข้ามามันจะเป็นแท้เขาบอกว่าเป็นหาที่บ่เป็นหกที่
เรียกเลขหกเลขเก้ามันบ่ เออ
เออ
ยกมือสิบ่ให้เยี่ยมมันแหมห้า
เออ
ห้า ห้า ตอนแรกแม่บอกว่า699มันบ่
เออ
เลขเก้าเลขหกตัวเดียวกันนั่นคนก็เล่นเป็นว่าเลขห้าจังซี่คนนึกเพิ่นได้เด้นี่
ครับผม ครับ เออ
<laughs>
เอาครับเอาขึ้นอยู่กับ
วันนี้ฝันจังซี่ฝันไม่ใหญ่นี่บ่เจอกันมานานเลยนี่
เออครับผมเอาขึ้นอยู่กับดวงครับกับบุญวาสนาเด้อครับเด้อ FC ครับผมก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกับคุณยายบินเดี่ยว ฟันธงโค้งสุดท้าย3ตัว2ตัวนะครับ25044แล้วก็42ครับ FC ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลงเมื่อใดล่ะลูกเอ้ย